พี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังว่าชีวิตคนมันบ่แน่แปรเปลี่ยนเวียนผันคือกังหันทวนลมได้เปลี่ยนไป ทุกวัน มือ สังขารคือกองไม้อยู่ดนไปกะแห้งเหี่ยวมัจจุราชตัวเดียวผู้ตัดสินยกหาไผสิกล้าไปต่อลง การเกิดแก่เจ็บตายฉันกับญาติพี่น้องก็คือดังเดียวกันหูแต่วันเรายังย่างกี่ดินไปได้ ยามสิตายบ่มีไปเห็นหูดูกันมาตั้งหลายหุ่นผู้เกิดรุ่นก็ตายก่อนผู้เกิดก่อนก็ตายรุ่นแล้วแต่บุญเพิ่นสร้างคันวางพื้นไว้ลืนกัน ยามเมาตายเหลือความดีตอนนั้นให้ดูมันทำกุศลให้ถือศีลกินทานอย่าห่วงน้ำแต่ละ ใด พี่น้องเอ๋ยยามตายไปไฟเผาล่างดินฝังกายก็แล้วทั่ว มีสร้างมาควายงัว มีเงินทองกองทอเราเอามาให้กะบ่ทิ้ง การทำบุญทำทานมีบุญญาค่ายิ่งเหนือสิ่งที่ปรากฏยามเฮาตายสิไปเห็นตถาคตขันอยู่แม่นอเมือง ฟ้า บุญพลาที่เฮาสร้างเป็นหนทางได้เที่ยวทองพิสมัยเป็นลมโชยขยายก่อนให้พี่น้องหาบกพร่องอย่าว่าลา จำไว้เนี่ยสาธุชนทุกท่านให้ดูมันทำกุศลเกิดเป็นคนในทำดีจังสิมีนอคน ยอง อย่าไปมองทางง่ายยามตายไปก็ได้เป่ายามกายเป็นขี้เต่าเมื่อความหมายตายบ่ฟื้นขึ้นมา ได้ ดังหมาย สินหาขอจำเอาเด้อน้องอายทวนอ่านปฏิบัติไปจำศีลลงวัดอย่าหวงน้ำเทลาย ได้ พี่น้องเอ๋ยทำจิตใจให้หยุดนิ่งถือเอาพรหมวิหารสีมีเมตตาปานีแด่ญาติมิตรเพื่อนพ้องอย่ามองข้ามฝ่ายศีล พี่น้องเอ๋ยชีวิตคนจากมือหนึ่งกระต้องสิ้นแม่เทพระอรหันต์บ่เห็นไปถึงพันอายุไข ไว้ ลา พี่น้องเอ๋ยให้พากันทำสร้างกุศลทานยาขันแข็งยามนอนฟังธรณีกันเสียงสิบ่มีพระเจ้า จงไป เขา แม่ละใส่เมม เด้อคุณ เด้อ โอ้ยละนา